ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tul NT นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวดาวปรารถนาของทุกด่านในสำรวจเลยนะครับ บอกด้วยว่าดาวนี้เหมาะสำหรับอะไรอะไรยังไงนะครับ ข้อจำกัดอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ใน ไอ ดี สองแปดศูนย์ นะครับ มันมีบางด่านที่ยังไม่มียังไม่ปลด ก็จะไปเอามาจาก ไอ ดี สี่ศูนย์แปด บ้าง ไอ ดี เขาเรียกว่า ไอ ดี ที่แอบซุกซ่อนไว้บ้างนะครับ แล้วก็ถ้าแบบไม่มีจริงๆแบบตัวเติมที่แพงๆแบบเมลเมทัลกับ มีน้ำ ก็ได้ไปขอกับคุณพี่ท็อปเซิร์ฟมาแล้วนะครับ ดังนั้นก็คือเราก็จะมีทุกด่านเลยนะครับ ตั้งแต่ด่านแรกจนถึงด่านสุดท้ายเลย คลิปนี้เอาจริงๆก็คือทำไว้เผื่อแบบว่าลืมว่าดาวด่านนี้มันเพิ่มอะไรบ้าง แล้วมันก็ขาดตกบกพร่องอะไรไปบ้าง ดาวปรารถนานะครับมีผลอย่างมากในการเล่นหรือบางด่านเพิ่ม damage ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ damage โปเกมอนเราสามารถอัพระดับขึ้นมาได้เลย เราก็จะมาดูเลยนะครับ ดาวแรกเป็นดาวของด่านนี้ก็จะเพิ่ม นี่ ชื่อว่าดาวแก้แค้นนะครับ ทุกเรนมีโอกาสวุ่นวาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม Special Attack และ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ มีผลหนึ่ง turn ดาวนี้นะครับก็ เหมาะสำหรับโปเกมอนที่ไม่ติดสถานะแบบฮูป้าหรือว่าซีการ์ด แต่ถ้าเราแบบว่าใช้กับตัวที่สามารถติดสถานะได้แบบ โฮโอเดียนเซียอะไรพวกนี้ก็จะมีโอกาสติดมึน แล้วมันก็อาจจะตีตัวเองได้ แล้วก็การที่จะเพิ่มแค่ Special Attack กับ Attack สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ดูๆไปผมว่าดาวนี้เป็นดาวที่ไม่คุ้มที่จะเอามาใส่โปเกมอนเราเลยนะครับ อาจทำให้เราตีตัวเองบางทีอย่าติด สามสิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆรอบก็เจ๊งเหมือนกันนะครับ กับแลกมาแค่เพิ่มนิดนึงไม่คุ้ม ต่อมาเป็นด่านลูเกียบ้าคลั่ง มาดูกัน ด่านนี้นะครับ เงื่อนไขก็จะมีใช้ Super Charizard X เออ เงื่อนไขนะครับ ดูมีลูเกียคือปลดด่านแล้ว แต่ต้องมีชาริซาร์ดในการเล่นด่านด้วย แบบนี้นะครับ เพราะมันเขาเรียกว่าจำเป็นต้องใช้ชาริซาร์ดในการเล่น ก็ดูเงื่อนไขดีๆนะครับ แบบบางด่านของผมก็แบบด่านโวเคเนียนน่ะ หุ่นเชิดที่เคลื่อนไหวสมจริง มีโวเคเนียนแล้วมันเปิดด่านเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่มีไซการ์ด ไอ ดี สองแปดศูนย์ ไม่มีไซการ์ด มันก็ไม่สามารถเล่นได้ เพราะว่าเราไม่มีไซการ์ด ก็เลยต้องค้างไว้อยู่ที่นี่ดาวปรารถนาเราก็เลยจะไม่ได้นะครับ เรามาต่อด่านที่สองกันเลยนะครับ ก็จะเป็นลูเกียบ้าคลั่ง ลูเกียบ้าคลั่งก็จะมี ดาวบ้าคลั่งนะครับ ก็เมื่อโจมตีทุกครั้งมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุ่มทำให้ศัตรูหนึ่งตัวติดอัมเผาอัมพาตหรือว่าแช่แข็งนะครับ ดาวนี้เป็นดาวที่ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลย ตัวที่เหมาะนะครับ ก็จะเป็นโปเกมอนที่แบบว่าเราไม่รู้จะใส่ดาวอะไร <laughs> ดาวนี้ก็จะไปใส่ได้ทุกอยู่กับทุกตัว เป็นดาวที่แบบ ไม่ได้ถือว่าดีมากมายขนาดนั้น แต่ก็มีประโยชน์ อย่างน้อยก็ใส่ใส่เข้าไปอ่ะ อย่างน้อยมันก็มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ติดแช่แข็ง อย่างติดแช่แข็งเข้าหนึ่ง turn ก็ถือว่าช่วยทีมได้มากอยู่นะครับ ก็เลยว่าถ้าไม่รู้จะใส่ดาวไหนใส่ดาวนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ดาวบ้าคลั่ง มาต่อกันเลยด่านที่สาม นักรบออร่า นักรบออร่าดาวก็จะเป็นเมื่อปล่อย skill ธาตุต่อสู้ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ Attack Def Special Attack แล้วก็ Special Def และ Speed ให้กับตัวเองหนึ่ง turn ดาวนี้เป็นดาวเฉพาะนะครับ ก็จะใช้กับโปเกมอนที่มีธาตุต่อสู้เท่านั้น ถ้าโปเกมอนตัวไหนไม่มีธาตุต่อสู้แบบแบ็คไวท์อะไรพวกนี้ดาวนี้ก็จะไม่มีประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าถามว่าเป็นโปเกมอนธาตุต่อสู้ ใช้อันนี้จะคุ้มไหม มันเพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวก็มองว่าไม่คุ้มอีก มันเฉพาะเจาะจงเกินไปอ่ะ ต่อมาเรามาสู่ด่านผู้ทำลายแตกท้องฟ้านะครับ จะเป็นด่านของ Deoxy กับเลโคซ่า ดาวก็จะเป็นดาวท้องฟ้า มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ พลัง skill ธาตุบิน พลัง skill ธาตุมังกรให้ตัวเองมีผลสอง turn อีกละดาวแบบนี้ละ ถามว่าคุ้มไหม บอกเลยไม่คุ้ม มันมีดาวที่ดีกว่านั้นมาก แล้วก็หาได้ง่ายกว่า ที่มันเป็นเฉพาะธาตุนะ นี่แบบดาว ดาวปรารถนาที่เฉพาะธาตุไปเลย มันเพิ่ม ยี่สิบ พลังโจมตี แต่นั้นเพิ่มแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยว่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆว่าเราไม่ขาดตกบกพร่องดาวจริงๆก็ไม่ควรใส่ เพราะมันไม่ได้เพิ่มอะไรเยอะมากมาย แล้วแถมต้องโอกาสอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยว่าไม่คุ้มนะครับ ดาวนี้ มาดูดาวมิวทูปลุกพลังกัน เป็นดาวเทพเร็วนะครับ เมื่อปล่อย skill ธาตุแมลง มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ speed ให้กับโปเกมอนธาตุแมลงฝ่ายเราทั้งหมด สะสมได้ สาม ครั้ง ดาวนี้ก็ดาวเฉพาะอีกแล้ว ต้องธาตุแมลงเท่านั้น ถ้าคนเล่นธาตุแมลงอ่ะ อาจจะโอเคก็ได้เพราะเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ speed ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้มากมาย แต่ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็เพิ่มให้ทั้งทีมด้วย ต่อมาเป็นดาวที่ดาวนี้ก็จะเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ Special Attack ให้โปเกมอนธาตุไฟ แล้วก็เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ speed ให้โปเกมอนธาตุน้ำ ถ้าถ้าใส่กับธาตุไฟ ไฟที่เป็น Special Attack ไม่ค่อยมีก็โปเกมอนธาตุไฟก็อาจไม่ต้องสนใจดาวนี้ แต่น่าสนใจตรงเพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ speed ให้โปเกมอนธาตุน้ำ อันนี้น่าสนใจน่าลองกับพาวเกียร์ มาดูดาวเจ้าหญิงเพชร อันนี้ก็จะปลดล็อกเมื่อมีเดียนซี่ เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ Special Attack ให้โปเกมอนธาตุ Fairy เรา แล้วก็เพิ่ม แปดเปอร์เซ็นต์ speed ให้กับโปเกมอนธาตุหิน ดาวนี้ก็จะเป็นดาวแบบว่าเหมือนสร้างมาเพื่อเดียนซี่โดยเฉพาะเลยนะครับ แบบว่าไม่ค่อยแบ่งไม่ให้แบ่งให้ตัวอื่นเลยเดียนซี่ได้รับเต็มๆทั้งสอง passive นี้ ใครเล่นเดียนซี่ดาวนี้ก็น่าสนใจมากนะครับ มาดูคุณนั่นเอง เมื่อเริ่มต่อสู้ความเสียหายชนะธาตุที่สร้างได้บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศัตรูที่ตายแล้วจะปล่อย skill ไม่ได้มีผลห้า turn ลบล้างดูดไม่ซับไม่ได้ อืม ความเสียหายชนะธาตุ ถ้าคุณเล่นแบบฮูป้าดาวนี้จะเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก คือมันจะตีชนะธาตุได้แรงขึ้น ฮูป้าอาซิอุสกำเนิดมาสเตอร์ หรือว่าตัวที่แบบตีชนะธาตุบ่อยๆ ต้องการตีชนะธาตุแรงๆไปเลย ดาวนี้ก็เป็นดาวที่น่าสนใจเพิ่มชนะธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โปเกมอนที่ตาย จะปล่อย skill ไม่ได้ ก็นี่เลยนะครับ ความสามารถ Sacrifice ถ้าโปเกมอนตัวนี้ตายปุ๊บ มันจะมีเห็นไหมครับ ค่า Attack Special Attack Speed Special Def Def อะไรพวกนี้มันมันจะเพิ่มขึ้นให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่ถ้าเราใส่ดาวเมื่อกี้เข้าไปปุ๊บผลนี้ผล Sacrifice จะหายไปเลย มันก็จะไม่มีผล ถ้าถามว่า Sacrifice เพิ่มเยอะไหมเพิ่มเยอะ แต่ปัจจุบันอ่ะคนไม่ค่อยเล่นกันแล้ว ดาวนี้ก็เลยไม่ค่อยถือว่าไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่อ่ะคนไม่ค่อยเล่น Sacrifice กันแล้ว แต่ก็น่าสนตรงความเสียความเสียหายชนะธาตุเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ ต่อมาเป็นด่านมิวดำ มิวดำนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบว่า recommend ให้เป็น Tier S เลย ในการต่อสู้ทุกครั้งที่โจมตีจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ ความโกรธคูณสองสำหรับโปเกมอนที่เป็น Resonance ถ้าเราเล่นแบบ Black White แดงอะไรพวกนี้ที่มันต้องใช้ความโกรธเยอะๆในการตีที่จะทำให้เลือดหนูชมพูลดน้อยลง หรือว่าตัวที่แบบจำเป็นต้องใช้ความโกรธบ่อยๆอ่ะ ดาวนี้เป็นดาวที่ดีมากเพราะมันจะการันตีเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ทุก turn แล้วก็ถ้าเป็น Resonance นะมันจะเพิ่มคูณสองได้เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะเพิ่มหลังจากที่เราโจมตีไปแล้ว อันนี้ไม่ได้เพิ่มตอนเข้า turn เหมือนกับรวบรวมนะ อันนี้มันจะเพิ่มหลังจากที่เราโจมตีไปแล้ว ดาวด่านเฉพาะนี้ก็เลยควรที่จะมีดูนะครับ ใส่เป็นเยอะมากเลยใส่แทบทุกตัวที่เป็น Resonance นะ ถือว่าเป็นดาวที่ดีมาก ดาวนี้ก็เลยควรมีมิวดำไม่แน่ใจว่าแลก ห้าพัน ชิปหรือเปล่า มันก็แพงแหละ เอาจริงๆตัวพวกนี้หาจับจากเขตลับ ดองตั๋วสุ่มระดับสูงไปแล้วก็รอจับในเขตลับเอาก็ได้นะครับ มาดูอันนี้ ดาวมาเกียนา อันนี้เป็นดาวที่ไม่ค่อยดี ตามนี้เห็นเลยนะครับ เมื่อเริ่มแต่ turn มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ธาตุ Fairy ธาตุเหล็ก เฉพาะเกิน แถมไม่การันตีเพิ่มด้วยมันมีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้า meta ปัจจุบันมาเกียนาเล่นยากมาก คนเราก็เลยจะหันไปใส่ ถ้าสมมติดาวเนี้ยใส่ก็จะใส่ Fairy นั่นก็คือเดียนซี่ แต่เดียนซี่มันก็มีดาวอื่นที่ดีกว่าดาวนี้จะใส่ ก็เลยเป็น choice รองรองรองลงมาเลย มาดูดาวมิวเกราะ ดาวมิวเกราะต้องใช้เกรนินจาบอลหรือว่าเกรนินจาร่างพิเศษเล่นนะครับ ซึ่งใน ไอ ดี สองแปดศูนย์ ไม่มีดาวด่านนี้ก็เลยไม่ได้ปลด แต่ถ้าถามว่าดาวนี้ดีไหมก็ดีนะครับ มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ความโกรธ คล้ายๆกับดาวด่านมิวดำ แต่ดาวนี้มันจะมีโอกาสแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมี Special Option มาตรงเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Def แล้วก็ Special Def ทำให้เราถึกขึ้น มีผลสอง turn มาต่อมาเป็นดาวของใต้ดิน ดาวนี้ก็เมื่อเริ่มแต่ turn มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติดคริ มีผลสอง turn ผลนี้ลบล้างไม่ได้ เป็นดาวเพิ่มโอกาสติดคริ ทำจริง ดาวนี้บอกเลยนะครับว่าไม่ดี คือถ้าเทียบกับดาวอื่น ดาวนี้จะดู drop ลงทันที ถึงแม้บางตัวที่แบบต้องใช้โอกาสติดคริเยอะๆ แบบโฮโอที่ใส่ดาวตีเบิลที่มันต้องติดคริหรือว่าตัวที่ต้องตีคริแบบเดียนซี่ที่คริคือ key หลักในการทำ damage ของเดียนซี่เลย แต่ว่าดูดาวดาวนี้นะครับ แล้วไปเทียบกับดาวของโฮโอดำอ่าไม่ spoil เดี๋ยวเดี๋ยวสักหน่อยก็ถึงของโฮโอดำแต่ดูไว้ก่อนนะครับดาวนี้ ดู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  เดี๋ยวเราจะไปถึงของโฮโอดำกันแน่ ต่อมาคั่นไว้ก่อนตรงนั้นเมื่อกี้ เรามาดูของใต้ทะเลกันเลย <laughs> ง่ายๆเลย สั้นๆง่ายๆ เพิ่มผล heal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ก็เหมาะสำหรับตัวที่แบบว่าต้อง heal แบบ heal กระฉูดกระฉาด meta ปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีคนใส่นะครับ เพราะว่าซึมซับกับสังเคราะห์แสงมันก็เต็มอยู่แล้ว ปกติโปเกมอนน่ะ ใส่แค่สังเคราะห์แสงก็เพิ่มไปละร้อยเปอร์เซ็นต์ซึมซับอีก heal สี่มันก็เพิ่มขึ้นมาตั้งหลายเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่ก็เลยทำให้ค่าของดาวนี้ drop ลง แต่ถ้าตัวแบบ heal น้อยจริงๆ ดาวนี้อาจจะเพิ่มคุณค่าของมันก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นดาวนฤทธิ์มิลาด ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ชนะธาตุที่ตนเองได้รับ ดาวนี้นะครับเป็นดาวหลายคนอาจจะดูว่าไม่สำคัญ แต่สำหรับผมอะสำคัญมากคือเล่นตัวซีกาแดงเนาะมันต้องได้รับ damage ชนะธาตุจากพวกแบ็คไวท์ที่ตีเป็นน้ำแข็งแล้วตัวซีกาแดงเป็นธาตุมังกร ดาวนี้ก็เลยเป็นดาวที่จำเป็นสำหรับซีกาแดงมาก แต่ถ้าแบบ ไอ ดี ของทูนี่สองแปดศูนย์แต่ละตัวดูนะครับ ไม่ใส่สักตัว เพราะว่าไม่มีประโยชน์ ยังไงมันโดน damage ชนะธาตุเข้ามามันก็ตายอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่ามันจะมีคุณค่ามากสำหรับบาง ไอ ดี แต่บาง ไอ ดี ก็คือไม่มีประโยชน์ ไม่รู้จะเอาไปลด damage ชนะธาตุอะไร เพราะว่าโดนยังไงแล้วก็ตายอยู่แล้ว มาต่อดาวของเดียก้ามืดเป็นดาวที่ tier S S S เลย อันนี้ให้ S S S เลย ดีมาก ดีแบบว่าต้องมี และแน่นอนตัวนี้ก็เหมือนกัน Primal เดียก้าเป็นตัวที่ใช้ ห้าร้อย สมุดเพื่อแลกมา <laughs> เพื่อจะมาปลดดาวปรารถนาอย่างเดียวเลย อย่างเดียวเลยจริงๆตัวนี้ ในการต่อสู้เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ speed ให้ตนเองลด สิบเปอร์เซ็นต์ speed ของฝ่ายศัตรูลบล้างไม่ได้ แล้วถ้ามีดาวปรารถนานี้ สาม อัน สามารถใส่ได้โปเกมอน สาม ตัว มันจะออกเห็นผลทั้ง สาม ดาวนะครับ แล้วก็ในการต่อสู้จำไว้นะครับคำว่าในการต่อสู้ มันจะเพิ่ม speed เยอะกว่าคำว่าเพิ่ม speed ธรรมดา ในการต่อสู้เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ speed มันจะมากกว่าที่เราซื้อของฟาร์มกันเพิ่ม speed ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับ แค่มีคำว่าในการต่อสู้นำหน้า บอกเลยต่างกันมาก มันเพิ่มเยอะมาก ดาวนี้ก็เลยให้เป็น เอส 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 เลย แล้วแถมตัว support ก็ใส่ได้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ speed ให้ฝ่ายศัตรู มาต่อดาว Aerial Type Mutant นะครับ ดาวงูกระดูก <laughs> เรียกว่างูกระดูกกัน ในการต่อสู้เพิ่ม เอช พี สูงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจสำหรับ ไอ ดี ที่เล่นถึกๆนะครับ แต่ถ้า ไอ ดี ที่แบบไม่เล่นโปเกมอนถึกๆก็ไม่จำเป็น ก็เลยเป็นดาวที่น่าสนใจสำหรับบาง ไอ ดี ที่เล่นตัวถึกๆแบบแกนซี่อะไรพวกนี้ควรจะมีไว้นะครับ มาดูดาวรุ้งดำที่เพิ่งแลกมา แต่ก็เราจะมาลุ้นกันว่าเมื่อไหร่เราจะได้ดาวปรารถนานี้นะครับ ดูความสามารถ เมื่อเริ่มแต่ละ turn มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด cri แถมเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage cri อีก ดู โกงมาก เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด cri แล้วมาดู ดาวของใต้ดิน ดู มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แต่อันนี้เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด cri แต่ดาวเมื่อกี้เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสติด cri คือตียังไงก็ติด cri แล้วแถมยังมีเพิ่ม damage cri อีก อันนั้นต้องมาลุ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ดาวของใต้ดินเป็นดาวที่ดูไร้ประโยชน์ไปเลย ถ้าเรามีดาวนี้นะครับ ก็ดียังไงก็จนต้องจำใจแลกอะเพื่อที่จะมาปลดดาวนี้โดยเฉพาะนะครับ ต่อมาเป็นดาวอีวาคิสตัน ในการต่อสู้ทำให้ศัตรูตกในสภาวะที่ถูกทำร้ายได้ง่าย damage ศัตรูที่ได้รับเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ให้อยู่ tier เอส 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 ถ้าเราใส่ สาม ตัวก็น่าจะสนุกเหมือนกันนะ ที่ทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สาม ตัว เดี๋ยวดาวที่ตีแรงขึ้นมันจะมีอีกดาวหนึ่ง แล้วถ้าแลกอีวาคิสตันมา มันก็ยังได้ใช้ประโยชน์ในหลายๆด้าน เป็นตัวรับเท้า เป็นตัวเพิ่มความถึกสารพัดประโยชน์นะครับ อีวาคิสตันควรจะมีติด ไอ ดี ไว้เลย ต่อมาเป็นดาวยูโนวา ตัวนี้ไม่ได้มีประโยชน์แค่ตัวมัน แต่ยังมีประโยชน์ทั้งดาวในการต่อสู้นะครับ เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ให้ skill ตนเอง ลบล้างผล speed boost ของศัตรูที่ใส่ Dragon Claw Attack เวลาออกรบ เพิ่ม damage ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเอง แทบจะเทียบเท่ากับดาวดาบที่เราต้องเสียเลือดไปเลยนะครับ แป๊บหนึ่งค่ะดาวดาบ หาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ต้องใช้เลือดตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดาวนั้นแค่ใส่ไปก็ทำให้เพิ่ม damage มาแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูโกงมากเลยแล้วแถมนี่ดูนะครับ เวลาเข้าร่วมต่อสู้มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ speed ของโปเกมอน หนึ่ง turn ผลของเขี้ยวทั้งหมดจะหายไปหมดเลย speed ที่แบบไม่พึงประสงค์อ่ะ บางทีนะครับ ถ้าจะแบบว่าอยากลงมาดับหนึ่ง ใส่เขี้ยวเผื่อเด้ง speed ขึ้นไปข้าม ทำให้เราได้ตีก่อนอะไรพวกนี้ก็มีโอกาสชนะได้ ดาวนี้ก็เลยจะเป็นดาวที่แก้ทาง เป็นดาวที่ดีมากให้ เอส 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 ไปเลย มาดูดาวอาเซอุสผู้กำเนิด อันนี้ก็เป็นดาวระดับ เอส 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 เหมือนกัน ต้องมี ในการต่อสู้เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage skill ให้ทั้งทีมผลนี้สะสมได้ ดูนะครับผลนี้สะสมได้ ทีมผมไว้อะอาจจะ speed damage มันก็เลยเบา ก็เลยต้องใช้ดาวผู้กำเนิดถึง สาม ดวง ในการทำให้ damage ไว้มันเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage สาม ดวงก็เพิ่มเข้าไปเท่าไหร่ล่ะ ดูโกงเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage นี้ถ้าเราไปอัด special attack มันต้องอัดขนาดไหนถึงจะได้เพิ่ม damage ถึงมาถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัดเยอะมากเลยนะครับ ดาวนี้ก็เลยเป็นดาวระดับ เอส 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 เป็นดาว support ที่ดีมาก ควรมีติด ไอ ดี เลย มานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไอ ดี สี่ศูนย์แปด เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาดูดาวที่เราเหลือกันไว้นะครับ ดาวดวงแรกก็จะเป็นดาวของลูเกียมืดนะครับ ถ้าถามว่าลูเกียมืดเพิ่มอะไรดีไหม ก็จะเป็นในการต่อสู้เพิ่ม damage ชนะธาตุที่สร้างได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปเกมอนความมืดเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม damage ชนะธาตุตอนนี้ก็เหมาะสมกับโปเกมอนบางตัวที่อยากได้ damage ชนะธาตุแบบฮูป้าอะไรพวกนี้ก็เหมาะสม แต่บางตัวไม่ต้องการ damage ชนะธาตุก็ไม่จำเป็น โปเกมอนความมืด ไม่ใช่โปเกมอนธาตุมืดนะครับ โปเกมอนความมืด โปเกมอนความมืดคือมีตัวอะไรบ้าง โปเกมอนความมืดนี่ก็จะมีเอนเตยมาสเตอร์ ลูเกีย ชาโดลูเกียตัวมันเอง ดาร์กมิวทู โฮโอมืด อยู่ไหนเนาะ นี่ไงดาร์คโฮโอมาสเตอร์โปเกมอนมืดก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าถามว่าดาวนี้ดีไหม อืม ก็ จะบอกว่า ดีก็ไม่ดี จะไม่ดีเลยก็ไม่ได้แย่ให้อยู่ระดับ A แล้วกัน ตัวที่ใช้ damage ชนะธาตุบ่อยๆก็ควรมีไว้นะครับ ต่อไปจะเป็นดาวของ แฟลร์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแฟลร์ในการปลดล็อกแล้วเราก็ต้องใช้ไซการ์ดในการเล่นเหมือนเดิม นั่นก็ต่อสู้ damage skill ของทีมเราเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดาวนี้ก็เป็นดาวระดับ เอส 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 เหมือนกัน ชนะธาตุของศัตรู damage ชนะธาตุของศัตรูลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเราจะสร้าง damage ได้เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศัตรูจะสร้าง damage ชนะธาตุเราได้น้อยลง มันเป็นดาว support ที่ดีมากอีกดวงหนึ่งพอๆกับของอาเซอุสของอีวาคิสตันเลย ดาวนี้ก็เลยให้ tier เอส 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 ไปเลย ควรจะมี แต่ว่าค่าตัวของดาวนี้เป็นอะไรที่แพงมากนะครับ มันต้องใช้ซีการ์ดล่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นด้วย ถ้าคุณไม่มีซีการ์ดคุณจะไม่สามารถเล่นไปถึงด่านนี้ได้เลยนะครับ ค่าเสียหายดาวนี้เท่าไหร่ เป็นแสนเพชรนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่มีก็ได้หรอกดาวนี้ แต่ถ้าถามว่าดีไหม ดีมาก ทำให้เราได้รับ damage ชนะธาตุลดลง เหมาะสำหรับซีการ์ดมากเลย เพราะว่ามันต้องรับ damage fairy โดน damage น้ำแข็ง ก็เลยเห็นในคลิปว่าทำไมถึกๆ ความลับก็คือดาวพวกนี้แหละครับ ดาวแฟลตสามอัน ที่ผมใส่ดาวแฟลตสามอัน มีดาวของ ตัว นี่นลิตมิลาดอีกที่ลด damage ชนะธาตุ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยดูถึก เพราะมันลด damage ชนะธาตุเยอะมาก ดาวปรารถนาก็เลยเป็นอะไรที่ช่วยทีมเราได้อย่างมากมายนะครับ เดี๋ยวเราเหลือตัวที่เหลือนะครับ เราจะไปดูกันต่อเลยอีก ไอ ดี หนึ่งปุ๊บ เป็น ไอ ดี ที่แบบว่าไม่ได้เล่นเลยแต่ก็ดองไว้ มาดูดาวปรารถนาอีกดวงหนึ่งเลยนะครับ เป็นของ Enter P ซึ่งในสอง ไอ ดี แรกอ่ะไม่มี เป็นมีเป็น ไอ ดี นี้ที่จับได้แต่เขตลับ เมื่อเริ่มแต่ละ turn มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีธาตุไฟ แล้วก็พลังโจมตีธาตุดิน ของตัวเองมีผลสอง turn เหมือนดาวอันนั้นแหละ ดาวของโซ ที่มันจะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุเหล็กกับธาตุ fairy ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนตัวให้ธรรมดาไม่ได้น่าสนใจใดๆทั้งสิ้น มาต่อกันเลยนะครับที่ดาวของตัวแมงกะพรุนสาวนะครับ ดาวนี้นะครับก็จะเพิ่มต้านทานคริ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถ stack ได้ก็สามารถใส่ได้สามตัว ดาวนี้ก็เลยเป็นดาวที่เหมาะสำหรับพวกคนที่ต้องการตัวถึกๆในการเล่น ไม่ว่าจะเป็นเดียนซี่ ตัวซีกาดแดงอะไรพวกนี้ หรือว่าหมาคู่ ดาวนี้จะช่วยทำให้เราถึกขึ้นมาก จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ เรามาดูของเมลเมทัลกันเลยนะครับ ดาวนี้นะครับในการต่อสู้เมื่อปล่อย skill Z จะเพิ่ม damage skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีด้วย skill Z ลด damage ที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลนี้สะสมไม่ได้ เป็นดาวที่น่าสนใจอยู่นะครับ ตัวนี้ก็รู้สึกเหมือนว่าเคยแจกไปแล้วหนึ่งรอบในบิงโกมั้ง แต่ไล่ดีก็น่าจะมีไว้อยู่อันหนึ่งนะครับ ต่อมาเป็นดาวหมีน้ำนะครับ ดาวหมีน้ำก็จะเป็นดาวถึกนะครับ เมื่อต่อสู้ก็ปล่อย skill แล้วจะได้รับโล่หนึ่งครั้งที่เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี จะค่าสูงสุด ซี ดี สาม turn ปล่อย skill แล้วจะมีโล่เด้งขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ จะถามว่าดู work ไหมตอบเลยไม่ work เมื่อเริ่มแต่ turn แต่สุ่มลบ buff ได้รับเกราะที่เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี จากค่าสูงสุด อันนี้ดูดีกว่าเยอะเลย ดาวหมีน้ำก็เลยเป็นดาวที่ไม่โอเคมันมีของ เอาเป็นว่ามันมีของที่ทดแทนได้มากกว่านะ แล้วมันมี cooldown ถึงสาม turn ด้วย ถ้าแบบมาทุก turn ยังพอว่า แต่อันนี้มี cooldown ถึงสาม turn ก็เลยว่าไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับดาวด่านสุดท้ายนะครับ ทีนี้เราก็ครบทุกดาวของทุกโปเกมอนที่มีในสำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ครบทุกตัวเลย ถ้าอยากได้ตัวไหนก็ไปปลดเอานะครับ อย่าลืมโปเกมอนที่ต้องใช้เล่นในด่านอีกด้วย ถ้ามีแต่ปลดอย่างเดียวแต่โปเกมอนที่ใช้เล่นในด่านไม่มีก็จบเลยนะครับ ก็เราต้องมีทั้งสองอย่างนะครับ อย่าลืมดาวปรารถนานะมีผลเยอะมากในเกม เพิ่ม damage ต่างๆ คือเพิ่มเยอะมาก ดังนั้นเราก็ต้องหาดาวปรารถนาดีๆมาใส่ นอกจากดาวของในสำรวจก็ยังมีดาวที่แบบพวกนี้อีกนะครับ ก็อย่าลืมไป mix and match กันให้สมบูรณ์แบบนะครับ แบ่งสายตัวไหนถึกควรใส่ถึกตัวไหนแรงควรใส่แรงตัวไหน speed ใส่ speed ตัวไหน support ทีมตามความเหมาะสมของแต่ละตัว มาดูกัน อันนี้ก็ใส่ดาวดาบเห็นไหมครับ ดาวดาบเป็นดาวเพิ่ม damage แล้วก็ ดาวด่านเฉพาะของมิวดำ ดาวของยูโนวา อันนี้เป็นดาวที่อยู่นอกอันนั้นนะครับ ดาวที่ใช้การสุ่มเอา แล้วก็ดาวธาตุน้ำแข็ง อันนี้ก็เป็นดาวสุ่มเหมือนกันครับ ยังไงก็ mix and match กันให้ดีๆครับ ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จบคลิปละ คลิปนี้ก็ยาวนานมากเลยกว่าจะครบ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ว่าดาวนี้ควรอยู่สูงกว่าดาวนี้ ดาวนี้ควรอยู่ในระดับต่ำลงมาอะไรพวกนี้ หรือว่ามีดาวไหนที่น่าสนใจที่แบบแปลกๆก็บอกกันได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ไปหามาเพิ่ม บ๊ายบาย